นี่เข้ามาอีกรอบเขาก็
เป็นคนใหม่แล้วค่ะ
เป็นคนใหม่แล้ว
เจมมาแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่เจม ให้ดูรายละเอียดผมฉันชอบมากน่ารัก
นี่ และ finish look เออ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 
ตาเลิศ
เฮ้ย อุ้ยเขาชมกันว่ะ
ผมดีอ่ะ
เฮ้ยเขาชมกัน
บ่าวสาวก็คือมาไหว้ผู้ใหญ่นะคะวัน
ดีอ่ะ
เออ้
นี
นี่เขามาขอลูกสาวเขาบอกว่าขอลูกสาวยกให้ไหม
เออ
เออเออเออ
แบบเพชรเธอต้อง15 กะรัตบอกสิเพราะว่า
อย่าขยับแรงเดี๋ยวเสื้อขาด เสื้อรัดมาก
เสื้อรัดมาก ไปดูร้านถ่ายกันดีกว่า
นี่นี่นี่ ฮ่อฮ่อ
ทีมคนต้องอยู่
เริ่มแล้ว เออเขาทำหน้ามันอีกแล้ว
ขอเทอร์โบเข้าเลย
เป็นอะไร
ไปเขาเรียกแล้ว
ไปดิ
เออ
ขอบับเบิ้ลหน่อย หนึ่งสองสามไปจริตเอิร์กอาร์
จริตเอิบอา
เอางี้เหรอ
เซตแรกเป็นไงคะ
โอเค
happy ไหมคะเติ้ลเจม
happy
เจมส์ก็คือแบบสบายมาก
เมื่อกี้เธอแอบกอดคอเขานะ
ใช่
สัมผัสสิ มีเพื่อนเจมเป็นไงบ้างคะคุณโลตัส
สวยมากเลยค่ะ แลดูเป็นแบบ
สวย
คุณพ่อคุณแม่และคุณลูกอะค่ะ
สวยมากเออดูตาดูตา
สวยมาก
จริงใจ มาก
ตอนแหล มารอดูกันว่าตอนถ่ายจะเป็นยังไง ความมืออาชีพของ
ของ
มันที่สุดอยู่แล้ว
โอเค ไปรอดูกันค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็คือแต่งเสร็จแล้ว complete look ที่สอง ก็คือแต่งเสร็จแล้วทุกคน happy เวอร์แต่ว่าตอนนี้โบกำลังถ่ายอยู่เดี๋ยวจะให้ดูภาพบรรยากาศตอนเทอร์โบเขาแบบถ่ายแบบ
นีโอ
หรือไม่ก็เป็น
สติ๊กเกอร์ไปเลย
ไปก่อนไปก่อน
เล่นกัน
เข้าไปใกล้เลยไหม ไม่คุยอยู่ ไงปะ
เออหล่อจัง อันนี้ก็เลิศ แล้วแม่เพิ่งต้องเต้นอย่างนี้เนาะ
เอาแล้ว เหมือนจะไม่เล่น
สนุกแหละ แล้วแบบตอนเนี้ยติดตอน ก็ต้องอย่างนี้นะ
เออมันก็สวยเนาะแต่ว่าอันนี้อาจจะแบบพลาดไปบ้าง
เหมือนเขา
แล้วดูลูกบอก
พี่ดอกเหมือนจริงๆ
เหมือนยัง ถามผมบอกแล้ว
อะไรนะ เหมือนมากเลยอ่ะ
ลงดิโอเคหนึ่งสองสาม สวยมากดีหนึ่งสองสาม
กินกับฉันมากินฉันจริตมากินฉัน
สวย ดีครับแป๊บนึงนะหนึ่งสอง สวย เออนั่นแหละดี หนึ่งสองสามเป็ด ดี หนึ่งสอง ระวังหัวจมลูกระวังหัว นิดนึงคุณเฟิร์มลืมตาค่อยๆหนึ่งสองสาม
ผ่านไปอีกหนึ่งเซตแล้วค่ะเป็นยังไงบ้าง
ผ่านไปอีกหนึ่งเซตแล้วค่ะทุกคนก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเซตสุดท้ายแต่เซตสุดท้ายเนี่ยคือจะเป็นแบบบล็อกตาดำมาแบบเปรี้ยวเลยนี่คือเสื้อเจมส์ ว้าวโอ้ว้าว
อแมนด้าเลยนะพุเพอ
อแมนด้าเลยทั้งพลุทั้งไฟทั้งอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดกลิตตรง glitter
กับพี่เติ้ลเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอเค happy เป็นทีมเวิร์คเซตแรกอะทุลักทุเลไม่ต้องเนาะเซตแรกคือแบบยังไม่ค่อยชินอะเซตที่2เนี่ยเริ่มได้แล้วเริ่มมาแล้วเซตสุดท้ายในเซตที่3น่าจะแบบโอ๊ยเยี่ยวอย่างเงี้ย
ดีลุคนี้ดีเซตนี้ดี
เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับทั้งเซตคู่เซตเดี่ยวเซตรวมทั้งหมดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังเปลี่ยนชุดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวรอสัมภาษณ์ความรู้สึกก่อนว่า วันนี้ทำงานเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคลิปของเชอริสคาวเพราะเชอริสเขาจะเก็บบรรยากาศ แล้วก็เอาไปแบบว่าประมวลภาพการทำงานวันนี้อะไรอย่างงี้เนาะคุณผู้ชม
วันนี้เราก็มาถ่ายปฏิทินเนาะของ
ของ Cherish ครับผม
ที่เราสองคนเป็นพรีเซนเตอร์
คือวันนี้ถ่ายไปหลายลุคมาก
แล้ววันนี้เราก็มีพี่สองคนด้วย
ครับ
ก็คือ
พี่เติ้ลกับพี่เจมส์
ใช่ครับก็สนุกนะวันนี้
สนุกมากครับถ่ายแต่เช้าถ่ายเยอะมากมีลุคแปลกๆใหม่ๆให้ทุกคนได้ชมเยอะมาก
พี่ชอบ เซตที่สองที่โบยใส่เสื้อแบบลอย แล้วพี่ใส่เสื้อแขนกุดเสื้อแบบมันเท่
แล้วก็ถึงคอ
ใช่
แล้วริ้ว
ใช่แล้วก็
ทุกคนต้องรอดู
makeup ก็เป็นแบบ มีเพชรด้วยอะไรอย่างเงี้ยเท่ดี
สำหรับโบนะครับสำหรับโบโบก็ชอบลุคสองครับก็คือเอวลอยเหมือนกันแล้วก็ผมแบบหยิก
สนุกสนุกทุกครั้งแล้วก็อิ่ม
ๆก็คือมากองทีไรก็คือหน้าเซ็ตจะมีขนมมีอะไรตลอดเลย
มากๆก็ปฏิทินนี้นะครับพวกเราสองคนแล้วก็
พี่ๆทีมงานทุกคน
ใช่
ตั้งใจมาก ก็คือคิดมากันแบบดีมากอ่ะคือทุกคนทำการบ้านมาดีมากแล้วพอมาถึงหน้าเซ็ตทุกคนก็เต็มที่มากอยากให้ทุกคนได้เห็นเร็วๆนี้แล้ว
บอกเลยว่ารูปสวยมาก ใช่ไหมทั้งรูปเดี่ยวเราทั้งรูป
หมดเลยดีกว่า ทุกรูปเลยดีกว่า
ก็อาจจะทุกคนก็น่าจะได้เห็นลุคใหม่ๆของพวกเราสองคนด้วยครับ ครับปีใหม่ปีนี้นะครับก้าวหน้าเทอร์โบก็ขอให้ทุกคนครับมีแต่ความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงจะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ
ครับขอให้ปีหน้าทุกคนนะครับเฮงๆปังๆรวยๆแล้วก็ทุกๆปีต่อๆไปเลยขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนเลยครับ
ใช่ครับแล้วก็ปีหน้านะครับเราสองคนก็มีผลงานให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วยนะครับชื่อว่าเรื่อง Love Stage แล้วก็เรื่อง Trouble Maker นะครับ
เป็นงานแรกที่ได้มีการแบบเขาเรียกว่าถ่ายจริงจัง
ใช่
แต่งหน้าทำผมถ่ายภาพคู่กันอะไรเงี้ย โอ้ยจะอ้วกคำว่าคู่ คือ
ตอนแรกเพื่อนก็เติ้ลไปถ่ายปฏิทินขำๆไหม
เออ ก็ขำ
top form มาก อยากดูภาพในปฏิทินที่ออกมามากตอนเนี้ย
มึงพวกกูจริงจังมึงดูด้วยข่าวว่าคนที่ ดิวทุกอย่างมาคือใครคุณแอม
คุณแอมเชอริสไง
เขาไม่มีทางแบบปล่อยให้เราถ่ายโบเบ้ลงหรอกเป็นของขวัญชิ้นแรกสำหรับทุกคนนะที่ติดตามแบบแฮชแท็กเติ้ลเจ
เออ อ่า อุ๊ยจริงเพราะว่า
มือเพราะว่าคนที่จิ้นเรามันเยอะเข้าใจปะ
เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นบ่อยๆต้องขอบคุณเชอริสจริงๆที่เอาเราสองคนมาถ่ายแบบอะไรอย่างนี้ได้ต้องคอยดู
เออไม่
จะรู้ว่าเปลืองตัวแค่ไหนนั่นแหละก็เป็นที่มาของวันนี้ค่ะ
นั่นแหละก็เป็นที่มาของนี้เอาเป็นว่าคนที่ติดตามเติ้ลเจมส์ก็จะได้มีความสุขกัน
มีความสุขเนาะ
แต่กูอะ
แล้ววันนี้ถ่ายไปทั้งหมดกี่เซตแล้วก็ชอบเซตไหนมากที่สุดครับ
ถ่ายไป3เซตฉันชอบเซตนี้มากที่สุด มันเป็นตัวเองเพราะว่าหลายคนเวลาติดตามที่ติดตามฉันอะก็คงจะรู้ว่าแบบเวลาฉันแต่งตัวอะไรเยอะๆอะไรเงี้ยฉันเป็นคนที่ชอบแต่งตัวเยอะๆฉันเป็นคนที่ชอบ fur ชอบขนสัตว์ชอบบูทชอบหนังเซตนี้ก็เป็นเซตที่ประทับใจที่สุดเป็นตัวเอง
ถ่ายมาทั้งหมด3เซตเหมือนกันกูจะพูดซ้ำทำไมวะ
เออ
ก็โกหกไม่ได้ก็ต้องชอบเซตนี
ชอบเซตทำไมอ่ะ
้
มึงชอบเซตนี้เหมือนกันเหรอ
มันเป็นเซตแบบ finale มันเข้าใจ feel ป่ะว่าแบบ คาดหวัง
คาดหวัง
มึงดูกิฟต์ด้วยเอาอะไรมาไม่ชอบ
กูอยาก
มึงดู
จะรู้นะว่ากิฟมึงซื้อที่ไหน
สำเพ็ง
ทำงานร่วมกับเชอริสครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ถาม ตื่นเต้นเพราะนี้เป็นการถ่ายปฏิทินครั้งแรกเนาะคือปกติก็
เออ คิดไหมว่าวันหนึ่งจะมีปฏิทินไปตั้งอยู่ตามบ้านคนเลย
ไม่เคยก็ขอบคุณเชอรี่จริงๆแบบว่าที่ชวนมาแล้วก็
เออ
ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าแบบเขาจะให้เติ้ลเจมมาอยู่บนปฏิทินที่เป็นแบบว่าคำว่าเชอรี่เข้าใจ feel ไหมขายกูก็ไม่เคยช่วยเขาขาย ก็มีความแบบเป็น brand ambassador
มันมีดอก
กูเคมเลยยอดขายกว่าล้านสอง
เออเอา4 ล้าน 2เออ
ก็ขอบคุณเชอรี่มากๆนะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลย
อ่ะคำถามของเจมส์นะเปิดแบรนด์มาจะ1 ปีแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เหนื่อย ต้องยอมรับมันเหนื่อยมากแล้วก็ เครียดกดดันหลายๆอย่างเลยมีช่วงที่แบบว่าไม่อยากทำแล้วรู้สึกว่าแบบ รู้สึกกดดันตัวเองรู้สึกมันไม่ใช่ทาง
กูไม่รู้เลยนะ ความรู้สึกเนี้ยของกูไม่รู้เลยนะ
แบบรู้สึกว่าแบบ
เอาเปิดใจครั้งแรกเหรอ
เปิดใจครั้งแรก
เอาตายแล้ว
ไม่ แล้วปกติใครจะมานั่งถามกันมึงทำอะไรมา1 ปีเป็นไงวะอีดอกแล้วไม่แต่ถ้าไม่พูดก็คือแบบมันมีความรู้สึกแหละบางช่วงที่แบบรู้สึกว่าแบบเหนื่อยจังเลยเหนื่อยกับแบบว่าเหนื่อยกับการกดดันตัวเองเพราะเรารู้สึกว่าเราอะแบบอยากทำอะไรแล้วอยากทำให้มันได้แบบ
อ๋อ ตามเป้า
ตามเป้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็นี่แหละมันมาในยุคข้าวยากหมากแพงไง
อะไรเงี้ยแล้วมันเป็นช่วงที่เราเปิดตัวมาแล้วเราดันเจอปัญหาอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่ทำให้เศรษฐกิจบ้านเรามันแบบไม่สามารถที่จะ เป็นไปตามเขาเรียกว่าที่เราวางแผนได้อะไรเงี้ย
ใช่ คือจริงๆก็แบบอยาก hard sell กว่านี้แต่เห็นทุกคนเราก็ทุกคนก็เต็มที่แล้วอะไร
ใช่ ถูกจริงแล้วการที่ทำแบรนด์มา1 ปีแล้วมีคนรู้จักชื่อแบรนด์ของเรามาใน step เนี้ยเราก็รู้สึกว่า success แล้วเหมือนกันแล้วก็พอยิ่งออกกาแฟออกมาแล้วมีเสียงตอบรับที่ดีคือคนซื้อเยอะมากทั้งกาแฟและคอลลาเจนแล้วพอคนที่กินกาแฟแล้วตามมาซื้อคอลลาเจนอีกอย่างเงี้ยเรามันก็เลยยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
แต่ยัง
หายเหนื่อย
ขอบคุณจริง
เอออะไรอย่างเงี้ย
Happy New Year
ขอให้
มีความสุขในวันคริสต์มาส
ขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่